สวัสดีค่ะ จากสวนมะนาวบ้านนนชานะคะ วันนี้นะคะเราก็พามาบุกนะคะ ตัดกิ่งมะนาวนะคะ จากสวนเลยนะคะ อันนี้เรากำลังจะตัดกิ่งมะนาวแบบนี้นะคะ เรียกว่ากิ่งตุ้มตอนนะคะ กิ่งตุ้มตอน กิ่งตุ้มตอนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กิ่งพันธุ์ที่เราจำหน่ายที่ทางสวนเราจำหน่ายนะคะ เป็นกิ่งพันธุ์มะนาวพันธุ์แป้นพวงบ้านแพ้วนะคะ นี่ พี่ๆก็จะได้นะคะ เป็นกิ่งมะนาวความยาว 60 เซนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าที่เห็นอยู่นะคะก็คือความยาวประมาณเกือบเมตรนะคะ เกือบเมตรเลย และนี่นะคะคือต้นแม่พันธุ์ของเรานะคะ เป็นพันธุ์แป้นพวงบ้านแพ้วนะคะ ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือเปลือกบางมากๆเลยนะคะ เปลือกบางน้ำเยอะนะคะ มีเมล็ดนะคะ ต้นนี้มีเมล็ดนะคะ พันธุ์นี้มีเมล็ดนะ กิ่งยาวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่คือกิ่งที่เราตอนไว้นะคะ แล้วเราก็จะตัดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ รากเน้นเน้นเน้นทุกตุ้มนะคะ รากต้องเยอะนะคะ รากต้องประมาณนี้นะคะ เราถึงจะตัดนะคะ เราที่เห็นนะคะก็คือเราตอนกิ่งนะคะ ประมาณ 30 วันแล้วนะคะ 30 วันเราถึงจะมาตัดกิ่งได้นะคะ อันนี้ตัดกิ่งเพื่อจะรอส่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้มีทั้ง แพ็คใส่กล่องนะคะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ แล้วก็นัดรับด้วยนะคะ มีลูกค้าที่นัดรับนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่โซนภาคใต้ตอนนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้าทางโซนภาคใต้เยอะมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หน้าฝนแต่ว่าฝนมันเป็นช่วงที่ตกไม่ค่อยเยอะละ <coughs> ก็ ช่วงนี้แหละค่ะ ก็คือแนะนำให้ไปปลูกนะคะ เพราะว่า มะนาวเนี่ย ถ้าฝนแบบมันชื้นมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดมันแห้งมากเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สั่งซื้อกิ่งพันธุ์มะนาวนะคะ จากทางสวนเรานะคะ เรามีวิธีการปลูกการดูแลไปให้ด้วยนะคะ <coughs> นี่คือหน้าตาของกิ่งพันธุ์นี้นะคะ ที่เราจำหน่ายอยู่นะคะ ก็จะเป็น กิ่งตุ้มตอนนะคะ แล้วก็มีแบบถุงดำพร้อมปลูกด้วยนะคะ มีทุกแพลตฟอร์มนะคะ ใครสะดวก จะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ YouTube Facebook นะคะ พิมพ์ไปได้เลยนะคะ ว่าสวนมะนาวบ้านนนชานะคะ เป็นเพจ เป็นสวนเดียวนะคะ ที่มีกิ่งพร้อมส่งนะคะ นี่คือต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่บรรยากาศของสวนเรานะคะ นี่นะคะ สวนเรา มีจำหน่ายทั้งพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์มะนาวพันธุ์แป้นพวงบ้านแพ้วนะคะ สวนอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วนะคะ จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะคะ อยากมาชมสวนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ นี่เราก็จะ ตอนกิ่งเราก็ตัดกิ่งประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย
เอากุญแจรถหน่อยเผื่อรถเขาออก
สำหรับวันนี้นะคะ เรามีจัดส่งนะคะ200กิ่งนะคะ ก็เลยมาตัด นี่นะคะ อันนี้คือ สำหรับใครนะคะที่อยากได้กิ่งพันธุ์มะนาวนะคะ เป็นพันธุ์แป้นพวงบ้านแพ้วนะคะ แบบ เจ้าของสวนขายเองนะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามได้นะคะ หรือติดต่อมาที่เบอร์โทร 0951142216 นะคะแม่ค้าชื่อพึ่งนะคะ หรือเข้าไปติดตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ พิมพ์ไปว่าสวนมะนาวบ้านนนชานะคะ มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ นี่ในนั้นนะคะก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ มีตัวยาที่ใช้สำหรับ ดูแลต้นมะนาวของพี่ๆนะคะ ถ้าเกิดมีคำแนะนำนะคะ ตั้งแต่ได้ ถุงดำ <laughs> ได้แบบตุ้มตอนไปนะคะ แล้วก็ไปชำยังไงปลูกยังไงนะคะ ปลูกแบบระบบยกร่องแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบไร่นะคะ มีคำแนะนำหมดเลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่องทางทุกๆ ช่องทางไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปส่งกิ่งให้กับลูกค้าก่อนนะคะ นี่ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ